วันนี้มี รถเข้าใหม่วิ่งประมาณ 40,000 โลเป็น Civic FC สีน้ำเงินโอ้โหหาโคตรยากไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรแต่ว่า เดี๋ยวไปทำงานคันที่ซื้อเข้ามาก่อนวันนี้มีซื้อ City ปี 2017 เข้ามาด้วยใหม่ๆเลย แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคนกดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับเอาให้ถึงแสน sub ไปเลย สวัสดีครับทุกคนครับกับโฮอีกแล้วนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยกับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้จะพาทุกคนมาพบกับรถญี่ปุ่นอีกแล้วก็คือเจ้า Honda Civic FC นั่นแหละแต่มันเป็นปี 19 Minor Change แล้วมี Honda Lane Watch แล้วเรียบร้อยนะครับก็ตัวนู้นเลย เพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวาน รถมันสวยอ่ะคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า ตัวโครงสร้างตัวอะไรมันมีโดนมีอะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับแต่ก็ จากดูจากภายนอกยังไม่มีอะไรนะ แดดร้อนไป เดี๋ยวเราไปดูทุก detail ของมันกันนะครับว่า เจ้าคันข้างหลังนี้จะเป็นอย่างไรแต่นี่เพิ่งซื้อมาคันสีดำ นี่ ซิตี้คันดำนี่อ๋อไม่ได้มีรอยตรงนี้หน่อยนึง กันชนหน้าแค่นี้เอง ก็คันนี้มีประกันอยู่ไม่เป็นไรทุกคนก็ไปทำประกัน เคลมประกันเอา ไปดูคันนี้กันดีกว่า เอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาพบกับเจ้า Honda Civic 1.8 EL ปี 2019 สีน้ำเงินคันนี้ก็สีนี้นะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาผมขายเพียงแค่คันนี้เป็นคันที่ 2 เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสีนี้หายากมากๆแล้วใครที่อยากได้รุ่นนี้แล้วเป็นสีนี้คันนี้ราคาดีมากๆในราคาป้ายแดงเนี่ยโอ้โห EL 9 กว่าๆนะครับ989 ประมาณเกือบล้านนะครับแต่ตัวนี้ผมขายเพียงแค่เลข 7 เท่านั้นนะครับ 719,000 บาทเท่านั้นเองใครอยากได้คันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 บาทมาเดี๋ยวเรามาดูทุก detail ของมันกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างทุกคนด้านหน้านี่ ก็จะเป็นไฟ daytime running นะครับแล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับตามสไตล์ของ EL นะฮะมันจะไม่ใช่ไฟ LED แบบตัว RS นะครับทุกคนแล้วกริลกระจังหน้า เขาเป็น minor change ก็จะต้องเป็นแบบนี้นี่เป็นโครเมียมอันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่ลากยาวมาเลย จากไฟหน้านะจนถึงไฟหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นชิ้นต่อกันเลยสวยงามมากๆแล้วตัว minor change เนี่ยหรือตัว MC เขาเนี่ยนะครับก็จะแตกต่างจากตัวยังไม่ minor change ก็ กันชนหน้านี่แบบนี้ก็จะมีโครเมียมมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับรูปแบบก็จะแปลกๆเปลี่ยนมา นิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะนะครับ แต่ที่แน่ๆก็มี Honda Lane Watch นั่นเองนะในตัว EL ก็มีมาให้แล้วนะครับ ด้านข้างตัวนี้มีล้ออลลอยนะครับ ขนาด 16 นิ้วตัวนี้เป็นสีไทเทเนียมด้วยนะ โคตรสวยผมบอกว่าตัวนี้ผมมองว่าไอแม็กลายนี้เนี่ยผมว่าสวยกว่าสี two-tone เทาไอดำเงาอีกนะ ผมชอบแบบนี้มากกว่า อันนี้ยางปี 20 ด้วยนะครับ เห็นไหม ยางปี 20 นะครับรถออก นี่เห็นไหม นี่ยางปี 20 คันนี้เนี่ยให้ซีรีส์ยางมาอยู่ที่ 215 55 R16 เป็นยางดันลอปนะครับ ก็ปี 20 ก็ใช้ได้อีกยาวๆนะไม่ต้องไปสนใจอะไรของมันละเรื่องยางนะ ออกคันนี้ไปก็ยาวๆเลย ตัวนี้นะครับมี Honda Lane Watch มาอันนี้แน่นอน 100% นะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเป็น LED มาด้วย กุญแจเป็น keyless อันนี้แน่นอนนะครับสำหรับ Honda เนี่ยกุญแจเป็น keyless แล้ว นี่ โอ้โห ตั้งแต่ B-pillar ลงมานี่ปุ๊บโคตร slope เลยดูแบบเป็นซีดานแบบสปอร์ตเลยนะทุกคนก็ ถ้าเป็น Altis ก็จะแบบ เหลี่ยมๆหน่อยตั้งขึ้นมาหน่อยไม่ค่อย curve ลงมาสักเท่าไหร่นะครับ ทุกคนเห็นไหมว่าคันนี้ Honda ไม่มี shark fin ไม่มีเสาอากาศไม่มี เพราะ Civic เนี่ยมันจะไม่มีเสาอากาศไม่มี shark fin แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ตัวนี้มีสปอยเลอร์ของ RS มาให้ด้วยนะครับเป็นสปอยเลอร์ RS เลยนะ ตัวนี้นี่แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับ แล้วที่ Civic FC เนี่ยเขามีมาให้นอกเหนือจาก FB FD นะ ก็ตรงที่มันเปิดหลังเองได้แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็น FD FB เนี่ยมันจะต้องเปิดจากด้านในหรือว่าเปิดจากรีโมทใช่ไหมแต่ตรงนี้เปิดเองได้แล้ว มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วตัวนี้มาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันหน่อย สำหรับ Civic เนี่ยเป็น Compact Car เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับAltis แล้วใกล้เคียงกันครับ ไม่เยอะไปกว่ากันนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณ 200 ลิตรนะฮะ ตัวนี้ก็ประมาณ 200 ลิตรนะครับนั้นดูด้านล่างกันหน่อย โอ้ยท้ายเดิม อันนี้ท้ายเดิมนะตัวนี้ท้ายเดิมนะครับ นี่ท้ายเดิมเลยยางอะไหล่ไม่เคยได้ใช้เลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบ นี่ยางแนวเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้ เดี๋ยวขอดึงดูหน่อยสิ ไอ้ข้างบนน่ะไม่ต้องไปดูทุกคนมันต้องดูข้างล่าง เนี่ย อาร์คเดิมเนี่ยเห็นไหมดูรอยเนี่ยเรียบ ตรงเสมอกันเลยนะครับ นี่อาร์คเดิมเลย โฟกัสไหม เดี๋ยวบังแดดให้ เดิมเลยทุกคนคันนี้ท้ายเดิมนะ อันนี้ท้ายเดิมจบๆไปเลย เดี๋ยวเราไปดูเหลี่ยมรถด้านข้างกันบ้างดีกว่าทุกคน ว่า มันจะเป็นยังไงนะคันนี้มีโดนมาบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อะไรครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน interior ของ Honda Civic FC 1.8 EL คันนี้นะครับทุกคนก็ตัวนี้นะครับวิ่งเพียงแค่ 45,735 กิโลเมตรเท่านั้นเองก็ถือว่าวิ่งน้อยเหมือนกันนะรถ 3 ปี นะรถปี 19 ใช่ไหมวิ่ง 40,000 ก็กำลังดีไม่มากไม่น้อยแต่ถ้าเกิดอยู่ใน rate กลางๆเนี่ยก็ต้องวิ่งสัก 60,000 กิโลนะครับ 50,000 60,000 เนี่ยแหละแต่นี่อยู่ประมาณ 45,000 ก็ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ detail ของพวงมาลัยของคันนี้นะทุกคนก็ใหม่กริปเลยนะตามเลขไมล์ของเขาอยู่แล้วนะครับก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control มาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ เป็น หน้าจอ display TFT ตรงกลางนี่นะครับตัวนี้หน้าจอของเขาเป็นอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่า Civic FC เนี่ยเป็นหน้าจอดิจิตอลหมดแล้วนะครับไม่มีเป็นเข็มอนาล็อกแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ TFT ขนาดประมาณ 7 นิ้วนะครับตัวนี้ก็ใหญ่มาก นี่แดชบอร์ดด้านบนก็เป็น soft touch นะครับตรงนี้ เป็น soft touch พวงมาลัยก็ปรับระดับได้นะ ไหนหาที่ปรับพวงมาลัยกัน ตรงนี้ปุ๊บ ยืดเข้ายืดออกได้นะครับทุกคนขึ้นลงได้ตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็น Push Start นะฮะแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับ EL เป็น Push Start แล้วตัวนี้ Honda Lane Watch มีอยู่แล้วนะครับนี่ แล้วหน้าจอตัวนี้นะทุกคนเป็นหน้าจอแบบ MID นะครับก็คือ Multi Information Display นะครับตัวนี้เป็นหน้าจอส่วนใหญ่เนี่ยรถใหม่ๆเนี่ยนะครับรุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะค่ายไหนเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ MID ทั้งหมดนะครับก็คือ Multi Information Display หมดแล้วนะครับตัวนี้ก็มี Honda Lane Watch เห็นไหมชัดแจ๋วเลยนะครับแล้วก็กล้องถอยเรียบร้อยนี่แบบนี้นะครับก็ปรับได้3แบบเอาแบบที่ชอบเลยนะครับ นี่ส่วนตัวผมชอบแบบนี้มันมองเห็นชัดมากกว่ามุมกว้างกว่านะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีรองรับเรื่องของตัวบลูทูธอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วนะครับพวก Audio นี่นะครับเป็นพวกFM AM อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ตั้งค่าแอร์นะครับจากตัวหน้าจอ MID นี้ก็ได้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งหมุนไม่นั่งกดอะไรตรงนี้แล้วนะครับเราก็มากดตรงนี้ได้นี่เห็นนะ นี่กดได้เลย ด้านล่างนะครับก็เป็นช็อต เป็นตัวปรับแอร์นั่นเอง ถ้าขับลงมาตรงนี้เป็นที่ใส่ของนะครับ เป็นที่ใส่ของวางโทรศัพท์ได้พอดีนะแต่ถ้าจะให้ดีนะเป็น ถ้าเขามีติดมาให้เนี่ยถ้าเป็น Civic FE นะครับตัวปัจจุบันเนี่ย มีตัวชาร์จแบตเป็น wireless charge มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วด้านล่างทุกคนตัวนี้มีช่อง power outlet มาให้ 1 จุดนะครับ มีช่อง power outlet มาให้ 1 จุดแล้วก็มี HDMI มีพอร์ต USB ด้วยนะครับอยู่ด้านล่าง HDMI พอร์ต USB เนี่ยเราก็เชื่อมต่อกับหน้าจอตัวนี้ได้เลยนะ ก็ สะดวกสบายนะครับเดี๋ยวนี้ต้องมี HDMI ต้องมีพอร์ต USB อยู่แล้วแหละนะครับส่วนเกียร์ตัวนี้แน่นอนครับสำหรับ Civic เนี่ยเป็นเกียร์ CVT แล้วนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Econ นั่นเอง มี Auto มี Brake Hold ด้วยนะครับแล้วก็จะมี เบรกมือไฟฟ้านั่นเอง และส่วนของแดชบอร์ดของเขาเนี่ยที่ผมชอบมากที่สุดสำหรับ FC นะคือตัวนี้ นี่โคตรสวย นี่นะฮะเห็นไหม texture มันจะเป็นแบบลายเหมือนลายตารางหน่อยนะคล้ายๆลาย Kevlar นะครับแต่ว่ามันจะเป็นพลาสติกนะตัวนี้ นี่ soft touch ด้วยตรงนี้ soft touch แต่ตรงนี้ไม่ soft นะ เปิดมาปุ๊บมีอะไรมาบ้างนะครับมีคู่มือเนี่ยอยู่ครบนะครับ อันนี้คู่มืออยู่ครบเลยโอ้โหนี่มีใบสั่งซ่อมมีใบนู่นนี่นั่นหมดทุกอย่าง อ่ะปิดก่อน เดี๋ยวขอดูบ้างนี้มีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อตัวนี้เป็นสำเนารถนะครับอันนี้รถมือเดียวอยู่แล้วแหละนะฮะออกจากไหนเอ่ยอ๋อจัดกับธนาคารไทยพาณิชย์นะอันนี้สำเนารถเก็บไว้ให้ อันนี้เป็นพรบ อันนี้เป็นพรบภาษีต่อแล้วนะปี65เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นอะไรดูหน่อยสิ ใบเสร็จกำกับภาษี คันนี้ออกจาก Honda Automobile พระราม 3 นะครับ อันนี้ค่าบริการ Safe Package อ๋อค่า service 20,000 กิโลนะ2,692 บาทเนี่ย นะ2,692 บาท นี่เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อ วัน เดือน12 ปี 2019 นะครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลย เช็คระยะ ถ่วงล้ออันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ เช็คระยะถ่วงล้อตัวนี้มีอะไรบ้าง อ๋อ ตัวนี้มีเคยซ่อมสีตัวถังมาด้วยนะทุกคน นี่ คันนี้มีเคยซ่อมสีตัวถังมาเห็นไหม ครูดเขาเขียนว่าครูดนะครับ ตรงประตูนิดนึงเนี่ยประตูขวาเนี่ยครูด เสาเอพิล่าครูดเขาเขียนว่าลูดนะครูด นะครับแล้วก็กันชนหน้าซ้ายครูด อ๋อก็ไม่ได้ชนหนักนะครับก็มีเฉียวเฉียวนะ มีเฉียวเฉียวคันนี้มีเฉียวเฉียวบ้างนะครับ ก็แต่ว่าซ่อมสีตัวถังจากศูนย์ ด้วยนะครับไม่ได้ซ่อมแบบอู่นอกนะนี่ซ่อมเข้าศูนย์เลยเว้ย ดีเหมือนกัน นะครับตรงนี้ก็เป็นตรวจเช็คสภาพก่อนส่งมอบอ๋อ แล้วก็อะไรเนี่ย เช็คพวกแอร์เช็คพวกอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้สำหรับเจ้าของใหม่ใครอยากดูก็มาดูนะครับแล้ว เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อไหร่ เข้าศูนย์ล่าสุดไหนโอ้โหอันไหนบ้างก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันเข้าศูนย์ล่าสุดนะ 29,000 โล ใช่ป่ะ อ๋อ 39,000 โล เช็คศูนย์ล่าสุด 39,380 กิโลเมตรนะครับ เท่ากับว่าเหลืออีกประมาณ 3,000 โลต้องเข้าศูนย์เช็คระยะ 50,000 โลแล้วนะแต่จริงๆอ่ะเป็นผมนะผมเอาเข้า 50,000 โลทุ่นๆเลยมันได้นับหนึ่งใหม่ให้มันแบบตรงๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบเข้ากลางคันอ่ะผมไม่เคยนับเดือนนะเวลาเข้าศูนย์เนี่ยผมไม่เคยนับเดือนนะทุกคนส่วนใหญ่ผมจะแบบว่า10,000 20,000 30,000 40,000เป๊ะๆเลยไม่เข้าแบบ 25,000 27,000 28,000แล้วค่อยเข้าไม่เป็นไรครับน้ำมันเครื่องไม่พังหรอกนะก็เข้าแบบเป๊ะๆไปเลยดีกว่าสำหรับถ้าเกิดใครที่จะมา service รถนะตัวเบาะตัวอะไรนี่นั่งก็โอเคหมดนะครับทุกอย่างภายในก็จะมีรอยเจิมนิดนึงนะด้วยความที่เป็น คนพุทธคนไทยเนี่ยนะครับเขาก็จะมีรอยเจิมตรงนี้นิดหนึ่ง มีแค่นี้แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบนะผม cleaning ออกให้ได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะสำหรับคนที่ไม่ชอบนะสำหรับคนที่ชอบก็โอเคตามนั้นเบาะ detail ของเบาะคันนี้นะครับวิ่ง 45,000 เบาะใหม่กริบเลยดู นี่ยังกระชับยังแน่นอยู่เลยนะฮะเห็นไหม นี่ไม่มีรอยแตกนะแน่นอนบางคนถามเฮ้ยกอไม้หรือเปล่าคุณไปเช็คศูนย์ได้เลยครับคันนี้ไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับใครบอกว่ารถกอไม้มาไปเช็คศูนย์ไปเลยไปเช็คศูนย์เลยนะก่อนที่จะมาซื้อผมนี่ที่พักแขนนี่ก็เป็น soft touch นะครับตัวนี้เพิ่งซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนี่ย เปิดมาปุ๊บมีที่วางแก้วน้ำ1ที่2ที่นะครับแล้วก็มีพอร์ต USB อีก1จุดด้วยนี่ คันนี้ บอกแล้วนะครับดูผมเปิดให้ดูชัดๆเลยนะครับว่าคันนี้มีโดนตรงไหนมีเคยมีอุบัติเหตุมาตรงไหนบอกหมดไม่กักอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็มีแค่ครูดอย่างที่เห็นไปแค่นั้นเองก็คือมันไม่ได้ชนแบบโครงสร้างว่าหูแชสซีต้องตัดต่อ ไอ้นี่นู่นนี่นั่นไม่จำเป็นไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับผมให้ดูหมดเลยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าคันนี้จะเป็นอย่างไร อะไรครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ Honda Civic FC คันนี้นะครับทุกคนก็ legroom เนี่ยเหลืออยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถ Compact Car ในแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ก็ถ้าเทียบกับตัว Toyota Altis เนี่ย Civic ยังเป็นรองนะยังเป็นรอง Altis เรื่องของ ความกว้างของห้องโดยสารผมว่า Altis เนี่ย ทำได้ดีกว่าแต่ด้วยทรวดทรงของเขาที่มันเป็นออกแนวซีดานแบบสปอร์ตเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ B-pillar ลงมาเนี่ยมันจะ slope ลงมามากกว่าตัว Altis นะครับมันก็จะทำให้ดูเหมือนเวลานั่งนะมันจะอึดอัดแต่ว่า headroom มันเหลือพอดีนะไม่ได้ติดอะไรแล้วก็ถ้านั่งเนี่ยโอเคได้อยู่แต่ให้เทียบระหว่าง Altis กับ Civic อันไหนนั่งสบายกว่ากันก็ต้อง Altis ครับ Altis นั่งสบายกว่า แต่ Civic นั่งได้ไหมโอเคนั่งได้ครับด้วยรูปลักษณ์คนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ชอบรูปลักษณ์ของ Civic อันนี้รูปลักษณ์เนี่ยแล้วแต่ชอบนะครับใครชอบ Civic ก็ว่ากันไปใครสาวก Toyota ก็ว่ากันไปแต่ว่าเทียบกันหมัดต่อหมัด จุดต่อจุด ส่วนตัวแล้วชอบอันไหนเวลาใครจะซื้อรถแต่ละทีเนี่ยทุกคนมันก็ต้องดูเรื่องหลายๆเรื่องหนึ่งรูปลักษณ์เนี่ยผมว่า แล้วแต่รสนิยมใครชอบแบบไหนการขับขี่ใครชอบแบบนุ่มๆสบายๆแต่แอบ แรงนิดนึงเครื่องแรงหน่อยๆก็เป็น Toyota Altis ไปแต่ว่าถ้าใครแบบชอบ performance ที่มันแบบหนึบๆขับสนุกนะ200บวกๆเนี่ย <laughs> ก็ต้อง Civic นะครับ Civic ก็ทำได้ดีแล้วก็ซั่วทรงมันเป็นวัยรุ่นนะไปเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของราคาของเจ้าคันนี้ดีกว่านะครับว่าจะขายเท่าไหร่ เอาละทุกคนเดี๋ยวขอเข้ามาดูรถข้างในดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้เห็นเม็ดอาร์คได้ชัดหน่อยถ้าอยู่กลางแดดเนี่ยกล้องมันแสงมันจ้าไปหน่อยนะทุกคนแล้วก็ร้อนด้วยเดี๋ยวตัวดำหมดแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อย คันนี้เพิ่งซื้อมาเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ยังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลยนะตัวนี้ อ่ะนี่ทุกคนมาดูนี่ อ๋อนี่ไง นี่นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้มีครูดมา ตัวนี้มีครูดมานะทุกคนก็แกะตัวนี้ เห็นไหมน็อตตัวนี้ถอดมานะครับ นี่ แกะตัวนี้นะฮะ นี่แล้วก็แกะด้านล่างด้วยนะครับตัวนี้ เห็นไหมน็อตฝากระโปรงตัวนี้แกะมานะครับแต่ว่า อันเนี้ย ทุกคนเห็นป่ะช่องเนี้ย เนี่ยมันโป่งทุกคนตัวนี้แค่เปลี่ยนมานะครับก็ตัวนี้น่าจะทำดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ามันไม่โดนข้างในนะครับข้างในเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนี่เม็ดอาร์คตัวแชสซีเนี่ยนะครับของเดิมหมดไม่มีตัดต่อนะครับอันนี้แน่นอน 100% นะครับไม่มีตัดต่อแต่ส่วนหนึ่งอ่ะผมเช็คต้นแล้วด้วยแหละนะครับว่ารถเนี่ยมันไม่ติดแดงไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอันเนี้ยคือเช็คมาแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็ ตัวเบ้าโช้คนะครับนี่ ตัวเบ้าโช้คเนี่ยตัวนี้นะครับก็มันคูดฝั่งขวามาใช่ไหม ตัวนี้คูดฝั่งขวามาถ้าเกิดมันเกิดการชนหนักเนี่ยถ้ามันเข้าเบ้าโช้คเนี่ยตรงนี้ ก็จะต้องมีการเปลี่ยนแต่ตัวนี้ mark เดิมหมด เห็นปะของเดิมหมดเลยนี่ เดิมๆหมดเลยนะครับ ไม่เคยขันเลยนะนี่ตรงเป๊ะเพราะฉะนั้นสันนิษฐานได้ว่าลูกค้าเก่า ไปโซโล่มานะครับไปโซโล่ด้านขวามานี่แค่แก้มขวาเท่านั้นเองที่เหลือไม่มีอะไรเลย นะเดี๋ยวดูแก้มซ้ายอ่ะแก้มซ้ายปกติเห็นป่ะ นี่ แก้มซ้ายปกติเลยไม่มีถอดนะครับไม่มีขันเห็นไหมแก้มซ้ายปกติแต่ว่าถอดฝาโปรงอันนี้แน่นอนต้องถอดฝาโปรงมาทำงานง่ายกว่านะครับแล้วก็อาจจะมีฝั่งนู้นด้วยนะครับ นี่มีฝั่งนู้นอย่างเดียวคูดขวามาอย่างเดียวแค่นั้นเองนะน็อตเบ้าโช้คอะไรเนี่ยอยู่ครบเลยเห็นป่ะ ไม่มีโดนแน่นอนฝั่งขวานี่ใส่กริปนะครับ นี่ฝั่งขวาใส่กริปแล้วก็ เรื่องของเหลี่ยมรถนะครับทุกคนตัวนี้นี่ นะฮะช่วงเนี้ย ทุกคนมาดูนี่ ช่วงนี้เนี่ยนะครับเห็นว่าช่องว่างระหว่างไฟหน้าเนี่ย เห็นนะ ช่องว่างระหว่างไฟหน้าเนี่ยมันเยอะจนเกินไปแล้วตัวนี้ไม่เสมอ ตัวนี้ไม่เสมอก็แสดงว่า คูดหน้ามาด้วย แต่น่าจะเป็นหน้าซ้ายอย่างเดียวนะแต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับทุกคนมันจัดทรงได้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเพราะว่ารถเนี่ยถ้ามันเคยเฉี่ยวเคยอะไรมาอย่างเงี้ยมันร่องมันจะไม่เหมือนเดิมแต่ว่า น็อตคานหน้าไม่เคยขันนะครับรู้ตัวแผงแอร์แผงหม้อน้ำเลยของเดิมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกิดการชนตึ้มมานี่นะฮะ มีแค่คูดหน้าขวาเอ้ยหน้าซ้ายมานี่ ทุกคนมาดูนี่ตรงนี้เห็นปะ นี่ มันก็จะ ฉลับออกมาหน่อยนึง นี่นะครับแต่ดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้ไม่ใช่ ฝั่งนี้ไม่เกี่ยวนะครับน่าเป็นฝั่งนู้น ก็มีแค่นี้นะครับไม่น่ามีอะไรนะคันนี้ คันนี้ก็คือเฉียว มีเฉียวมีอะไรมาแน่นอนนะครับแต่ว่าไม่ถึงขนาดแบบ ชนหนักตึ้มแบบโอ้โห เละเทะเลยอย่างนี้ไม่ใช่นี่แล้วดูร่องฝากระโปรง นี่ ชัวร์ 100% นะครับ ร่องฝาโปรงเป๊ะเลยไม่มีอะไรเลยนี่ ร่องฝาโปรงอยู่ก็คือมันตรงนี้ฝั่งนี้มันไม่ได้โดนแก้มมาปึ๊กอย่างเงี้ยแก้มบุบอย่างเงี้ยมันต้องเปลี่ยนแก้มอยู่แล้วนะครับฝั่งนี้เดิมๆนี่ มาดูเป็นอาร์คกันหน่อย อ่ะมาดูนี่ก่อนอ่ะกล้อง insert เข้ามาตรงนี้ กล้องวนมา ของเดิมนะครับเห็นไหม เสา A ช่วง A pillar เนี่ยนะครับนี่เดิมๆเลยน็อตไม่เคยขันเห็นไหม mark อยู่เดิมตรงนี้ก็เดิมนะครับด้านในเนี่ยเดิมหมดเลย โอ้โห อ่ะนี่ อาร์คเดิมหมดครับ ประตูหน้าซ้ายอาร์คเดิมหมดเห็นไหม และนี่ เพจด้านล่างทุกคนดูเพจด้านล่างก่อน เพจด้านล่างเนี่ยเห็นป่ะไม่มีรอยยับ เพราะอะไรไม่มีรอยยับเพราะอะไรเพราะเนี่ยมันเป็นเพจพลาสติกเอ้ยมันเพจสติ๊กเกอร์นะครับถ้าเกิดมันโดนตรงนี้ปึ้งมาปุ๊บเนี่ย เพจตรงนี้จะถูกแกะออกแล้วมันจะมีรอยยับมันจะไม่เรียบสวยแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นน็อตเดิมนะ น็อตประตูหลังซ้ายเนี่ย น็อตเดิมหมดเลยนี่ด้านบนไม่เคยขันนะครับ ฉลับมาดูตรงนี้กันหน่อย ก็ insert มาฝั่งนี้ ของเดิมนี่เห็นไหม ของเดิมนี่นะครับก็จะมี จะต้องมีรอยแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่ของเดิมหมดเลยนี่อาร์คอยู่ครบ โอ้ยสวยสวยสวย นี่อาร์คเดิมนะครับอาร์คเดิม อาร์คใหม่ทำได้ไหมทำได้ครับอาร์คใหม่ทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะไม่สวยแบบนี้ ทำได้แน่นอนอาร์คใหม่อ่ะทำได้อยู่แล้วแต่ไม่สวยนะครับเรามาดู ฝั่ง ขวากันบ้าง ฝั่งขวาประตูหลังขวานะครับมีอะไรไหม ดูซอกในก่อน อ่ะ ซอกในเดิมครับนี่ เห็นปะ ซอกในนี่เดิมหมดเลยไม่มีโดนมาแน่นอน 100% สวยสวยตัวนี้สวยแล้วก็ดู ตรง C-pillar มีรอยตรงนี้เดิม นี่นะครับมีรอยตรงนี้เดิมนะแต่ถ้าเกิดมันเป็น Mercedes นะครับหรือว่าอะไรนะ Toyota นะ Toyota เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเขาจะแต้มสีดำไว้นี่เดิมหมดเลย เห็นไหม อาร์คครบ สวย จุดสุดท้ายที่เราจะต้องดูนะครับสำหรับรถคันนี้คือจริงๆอะคลิปนี้ผมเอากะว่าใครที่อยากได้รถเนี่ย ก็ดูคลิปนี้จบผมดูรถให้แล้วนะครับว่าเป็นแบบนี้แบบนี้รายงานตรงนะครับ สิ่งที่ผม ดูอยู่ก็คือประตูตัวนี้นะครับประตูตัวนี้เนี่ยด้านใน นี่น็อตนี่เห็นปะ นี่น็อตเดิมซอกเดิมนี่ซอกเดิมนะประตูไม่แกะนะเพราะบางคนถามว่าครูดมาเนี่ยประตูเปลี่ยนหรือเปล่านี่ดูได้เลยประตูไม่เปลี่ยนนะครับน็อตประตูเดิมหมดนี่กันลงกันเลยเดิมหมดนะครับนี่ ฝั่งนี้เดิมหมดเลย นี่ถ้าเกิดดูคูดขวามาใช่ไหม คูดตรงนี้มาก็จะต้องแกะดูหน่อย อาร์คอยู่ไหมอยู่ครบเห็นป่ะ อาร์คอยู่ครบที่สำคัญนะทุกคนจริงๆอะอาร์คพวกนี้มันทำได้ไหมมันทำได้นะแล้วมันดูไงดูงี้ ดูใต้ล่างนี่เห็นไหมมันจะมีเหล็ก2ชิ้นเนี่ยประกบกันนะครับถ้าเกิดมันเลาะออกเนี่ยเลาะออกแล้วยิงอาร์คใหม่เนี่ยนะครับตรงเนี้ยมันจะไม่เรียบ มันจะไม่เรียบเสมอแบบนี้อันนี้มันคือเรียบแบบโรงงานเลยทุกคน ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะแล้วก็ตัวประตูข้าง ขอดูประตูข้างหน่อย ประตูนี่ประตูเดิมนะครับประตูจากโรงงาน นี่มีเหมือนมีตรงนี้ นี่ตรงนี้ประตูเนี่ยน่าจะโดนเบียดมานะครับนิดเดียวมีแค่นี้เอง อันนี้มีการซ่อมมานิดหน่อย เห็นปะ เนี่ยตรงนี้มีซ่อมมานิดหน่อยเท่านั้นเองนี่แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นประตูเดิมเห็นไหม ประตูเดิมอาร์คเดิมหมดเลย แล้วตรงนี้ทุกคนมัน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดทำสีมาเนี่ยมันจะแข็ง เนี่ยถ้าทำสีมาจะแข็งแต่ด้านบนเนี่ยนิ่ม ตรงนี้นิ่มนะผมเอาเล็บจิกไปลงเลยเห็นปะ เล็บจิกไปเป็นรอยเลย เนี่ยอันนี้คือนิ่มเนี่ยไม่โดนนี่มันแค่นี้เอง แค่ น่าจะเบียดมาแค่นี้ครับ ที่เหลือไม่มีอะไรด้านล่างเห็นปะเห็นปะเนี่ยด้านล่างผมเอาเล็บจิกเนี่ยนิ่มปึงเลย นี่เห็นไหม โอ้นี่แค่นี้เองเนี่ยไม่ต้องเป็นอาร์คอยู่ครบเพราะฉะนั้นสรุปนะครับสำหรับคันนี้ สรุปเลยนะสำหรับคันนี้นะก็จะมี แก้มขวา แก้มหน้าขวานะที่เบียดมานะครับแล้วก็กันชนหน้าซ้าย แล้วก็จะมีเรื่องของ ช่วงประตูนี่ แค่ตรงนี้น่าจะแบบบุบนะครับ น่าจะแบบบุบลงไป แค่นี้เองสำหรับคันนี้ นะไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของเจ้าคันนี้ดีกว่า เอาละครับทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail ของ Honda Civic คันนี้นะฮะทุกคนก็ ใครที่อยากได้คันนี้นะครับดอกเบี้ยก็เริ่มต้นที่ 2.79% 2.99% และ 3.89% ผมจะวางดอกเบี้ยให้ตรงนี้นะฮะแล้วคันนี้ถ้าจัดแค่ 72 งวดแล้วกัน 3.89 ก็ผ่อนอยู่ราวๆสัก 13,000 บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่า เปรียบเทียบกับป้ายแดงนะครับก็ผ่อนเบาไปเยอะนะในกรณีที่ไม่ใช้เงินออกรถเลยฟรีดาวน์นะครับแต่ว่าเสียค่าประกันเองนะถ้าเอาดอกเบี้ย rate นี้นะแต่ว่าดอกเบี้ยที่มีแถมประกันก็มีให้เหมือนกันนะทุกคนแล้วคันนี้ใครสนใจก็เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้ ID ไลน์อยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ